สปอร์ทีวี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการสปอร์นะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่โรงเรียนสาธิตประสานมิตรศรีนครินทรวิโรจน์นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่กับพิธีเกียรติคุณมาร์คนะครับผม
สรุปมึงจะให้กูเป็นพิธีกรหรือพิธีเกียนกันครับเนี่ย
พิธีเกียรติดีกว่าครับ
โอเคครับวันนี้คุณมีหัวข้ออะไรจะมาบอกครับ
หากวันนี้
ออโต้จะอยู่กลุ่มนี้ปะ
ตอนกลางคืนคุณถือมีดอยู่กำลังปอกผลไม้ คุณได้ยินเสียงโจรเปิดประตูเข้ามาปรากฏว่าพอคุณลงไปดูแล้วมันคือเพื่อนของคุณกำลังโกยทองของแม่คุณใส่กระเป๋าของเพื่อนคุณอยู่ครับคุณจะทำยังไงระหว่างแจ้งตำรวจหรือไม่แจ้งครับผมงั้นเราไปหาแขกรับเชิญกันเลยดีกว่า เอาละตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราคนแรกแล้วนะครับคุณชื่ออะไรครับผม
ชื่อนพวิทย์ครับ
อ๋อนะคุณนพวินนะครับวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ในหัวข้อว่าหากตอนกลางคืนคุณกำลังปอกผลไม้อยู่แล้วคุณได้ยินเสียงคนเปิดประตูครับเข้ามาคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นโจรแต่พอคุณลงไปดูข้างล่างปรากฏว่ามันเป็นเพื่อนของคุณคุณจะทำยังไงครับระหว่าง แจ้งตำรวจจับกับไม่แจ้งตำรวจจับครับผม
ไม่แจ้งครับ
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะเป็นเพื่อนครับ
ผมให้คุณ
สุดท้ายนี้ครับให้พูดกับเพื่อนของคุณได้3พยางค์คุณจะพูดว่าอะไร
จุดจุดจุด ครับแล้วก็กลับมากับแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งของเรานะครับคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อผมชื่อรัตติการครับ
ทำไมคุณชื่อรัตติการครับ
ไม่รู้ครับ
แล้วเริ่มคำถามเลยดีกว่าครับ
โอเคคำถามในวันนี้ผมจะถามคุณว่าหากคุณกำลังปอกผลไม้อยู่มีอยู่ยังอยู่ในมือคุณอยู่ครับ แล้วคุณได้ยินเสียงว่ามีโจรเปิดประตูเข้ามาในบ้านคุณคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นโจรแต่พอคุณ ลงไปดูข้างล่างนะครับปรากฏว่ามันเป็นเพื่อนของคุณนะผมคุณจะทำยังไงระหว่างแจ้งตำรวจจับกับไม่แจ้งตำรวจจับครับผม
ผมจะเอาผลไม้ที่ผมกำลังปอกอยู่นะครับโยนใส่หน้าเพื่อนแม่งเลย ใครแม่งที่เหี้ยตะโกนมาตะโกนว่าโจรมาวะ
ทำไม
สรุปว่าคือนี่คุณแจ้งตำรวจจับเพื่อนถูกป่ะฮะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้พูดสามคำพยางค์ครับผมจะพูดอะไรกับเขาครับ
สุดท้ายนี้
สามพยางค์ครับ
สตีน
โอเค
ผมไปแล้ว
ตอนนี้ครับเราก็ได้แขกรับเชิญคนที่3มาแล้วครับถ้าเกิดว่าคุณ นั่งอยู่ในบ้านฮะและคุณได้ยินเสียงโจรคุณรู้ไหมว่ามันโจรนะเปิดประตูเข้ามาในบ้านคุณฮะ แล้วคุณไปดูสรุปว่าโจรคนนั้นเป็นเพื่อนคุณนะแล้วขโมยของอยู่เงี้ยคุณจะเลือกอะไรระหว่างแจ้งตำรวจกับไม่แจ้งครับ
ฆ่าเลยครับ
<laughs> ทำไมถึงเลือกฆ่าครับ
เพราะว่าเป็นซาดิสโอเคตอนนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนต่อไปนะคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อฮาร์ดครับ
มองกล้องสิครับ คนนี้เขาชื่อฮาร์ดนะครับผมและผมยังมีหัวข้อมาสัมภาษณ์เลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณอ่ะกำลังปอกผลไม้อยู่ปรากฏว่าคุณได้เสียงคนเปิดประตูเข้ามาปรากฏว่าคุณรู้แล้วว่ามันเป็นโจรพอคุณลงไปดูมันคือเพื่อนของคุณเองคุณจะทำยังไงระหว่างใช่ฆ่าแม่งเลยเอ้ยไม่ใช่ครับเอ้ย นะครับแจ้งตำรวจกับไม่แจ้งตำรวจครับคุณจะเลือกอะไรครับ
ผมเลือกคำตอบที่3ครับผมอยากฆ่าเขาครับ
นี่ก็คืออะไรดีอ่ะแขกรับเชิญคนต่อไปของเรานะผมมีคำถามหัวข้อที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้คือถ้าเกิดว่าคุณกำลังปอกผลไม้อยู่ได้ยินเสียงคนเปิดประตูเข้ามาและคุณรู้แล้วว่ามันคือโจ ปรากฏว่าพอคุณลงไปดูต้องตกใจว่ามันคือเพื่อนสนิทของคุณ คุณจะทำยังไงระหว่างแจ้งตำรวจหรือไม่แจ้งตำรวจครับ
เข้าใจ
ขออีกรอบขออีกรอบ คือว่าถ้าคุณกำลังปอกผลไม้อยู่ แล้วเสียงเปิดประตูขึ้นมาปรากฏว่ามันคือเพื่อนของคุณซึ่งกำลังโกยทองของแม่คุณอยู่ คุณจะทำยังไงระหว่างแจ้งตำรวจหรือไม่แจ้งตำรวจ ไม่แจ้งตำรวจเพราะอะไรครับ
เพื่อนเรา